ากาศครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกรินครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศบั้งไฟครับ นี่ครับถือว่าสุดยอดดีครับพี่น้อง นี่ครับถือว่าสุดยอดครับ ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ถือว่าเป็น ถือว่าขึ้นสูงดีครับ มีความสวยงามครับพี่น้อง ครับนี่ครับคือเป็นบั้งไฟที่ เฮ็ด แบบมีฝีมือครับพี่น้องนี่ครับ ถือว่าเป็นสร้าง ถือว่าเป็นสร้างฝีมือหลายเติบครับในการเฮ็ดบั้งไฟครับ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ มีความสวยงามแล้วก็ขึ้นสูงอีกต่างหากครับ นี่ครับ นี่ก็จะค่อยอ่อนลงเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับค่อยอ่อนลงเรื่อยๆครับ นี่แหละครับก็เป็นฝีมือครับเป็นฝีมือแล้วก็ เป็นการสืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ครับการเฮ็ดบั้งไฟครับ การเฮ็ดบั้งไฟ การเฮ็ดบั้งไฟในมื้อออกพรรษาครับก็จะเป็นแนวนี้ครับ ก็เป็นการสืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาครับ นี่ครับ ก็ คือว่าวิชาเฮ็ดบั้งไฟนี่ก็บ่ได้หวงครับบ่ได้หวงบ่ได้ห้ามหยังครับก็ คือว่าไผอยากอยากเป็นอยากเป็นก็มาเฮ็ดมาสร้างเอาครับในวัดครับ นี่ครับก็ผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ ในการ ผมจะพามาเบิ่งบรรยากาศในการออกพรรษาครับเป็นการออกพรรษาของวัดบ้านคำพะอุครับ นี่ครับก็จะมีความแตกต่างกันครับแต่ละหม่องแต่ละบอนก็ออกพรรษาคือกันแต่ว่ากับปฏิบัติ การปฏิบัติตามธรรมเนียมและประเพณีก็คล้ายคลึงกันครับแต่ว่าก็บ่คือกันทั้งหมดครับพี่น้อง นี่ครับก็คือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับก็ วัดนี้ก็อาจจะช้าแน่ครับเพราะว่าผมไป ผมไปวัดบ้านตากแดดมาครับเพิ่นเพิ่นประกอบพิธีเสร็จสิ้นเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างครับ มาวัดนี้ก็บ่ทันแล้วครับนี่ครับเพิ่นเพิ่งเพิ่งจะมา จุดธูปจุดเทียนนำ ดอกไม้ นำดอกข้าวมาบูชาครับบูชาในมื้อในมื้อในวันที่ออกพรรษาครับ นี่ครับผมจะพามาเบิงบั้งไฟครับบั้งไฟของวัดบ้านคำโอครับ วัดบ้านคำพะโอเนี่ยครับนี่ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดของทางที่จะขึ้นดีครับพี่น้อง นี่ครับ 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 โอ้พุ่งขนาดเลยครับพุ่งขนาดเลยครับพุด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 เลยครับ นี่ครับนี่คือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ ของ มือออกพรรษาในการจูดบั้งไฟครับนี่ครับ นี่ครับโอ้เป็นบรรยากาศนี่ครับคนดีขนาดครับพี่น้อง งามดีครับ นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าสุดยอดในการเฮ็ดบั้งไฟดอกครับนี่ครับจบสิ้นบั้งแรกครับ นี่ครับผมก็จะพามาเบิ่งต่อครับเบิ่งต่อเป็นบั้งที่สองครับ เป็นบั้งที่สองของบั้งไฟดอกครับ บั้งไฟดอกที่เพิ่นจูดอยู่ อยู่วัดบ้านคำพะโอครับพี่น้อง นี่ครับ นี่มาเบิ่งน้ำกันครับมาเบิ่งน้ำกันมาลุ้นน้ำกันว่าบั้งนี้จะขึ้นแบบสวยงามส่ำใดครับ นี่ครับบั้งแรกถือว่าสวยงามครับนี่ครับนี่คือบั้งสองครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศของบั้งที่สองครับ นี่ครับกับท่ามกลางบรรยากาศครับท่ามกลางบรรยากาศฝนตกรินครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศบั้งไฟครับ นี่ครับถือว่าสุดยอดดีครับพี่น้อง นี่ครับถือว่าสุดยอดครับ ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ถือว่าเป็น ถือว่าขึ้นสูงดีครับมีความสวยงามครับพี่น้อง ครับนี่ครับคือเป็นบั้งไฟที่ เฮ็ด แบบมีฝีมือครับพี่น้องนี่ครับ ถือว่าเป็นสร้าง ถือว่าเป็นสร้างฝีมือหลายเติบครับในการเฮ็ดบั้งไฟครับ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับสุดยอด นี่ครับ มีความสวยงามแล้วก็ขึ้นสูงอยู่ต่างหากครับ ครับ นี่ก็จะค่อยอ่อนลงเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับค่อยอ่อนลงเรื่อยๆครับ นี่แหละครับก็เป็นฝีมือครับเป็นฝีมือแล้วก็ เป็นการสืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ครับการเฮ็ดบั้งไฟครับ การเฮ็ดบั้งไฟ การเฮ็ดบั้งไฟในมือออกพรรษาครับก็จะเป็นแนวนี้ครับ ก็เป็นการสืบทอดกันมาตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาครับ นี่ครับ ก็ คือว่าวิชาเฮ็ดบั้งไฟนี่ก็บ่ได้หวงครับบ่ได้หวงบ่ได้ห้ามหยังครับก็ คือว่าไผอยากอยากเป็นอยากเป็นก็มาเฮ็ดมาสร้างเอาครับในวัดครับ นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมก็พามาเบิงมาชมต่อครับ มาเบิงมาชมต่อเป็นบัง เป็นบังที่สามครับ เดี๋ยวเบิงเดี๋ยวเบิงน้ำกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ จะขึ้นคือ นี่ครับก็สำหรับบังที่สามนี่ครับก็จะขึ้นคือบังที่หนึ่งที่สองบ่ครับเดี๋ยวจะได้กระเบิงน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือเป็นงานประเพณีครับงานประเพณี วันออกพรรษา ของวัดบ้าน คำครับ นี่ครับเพิ่นก็มีสร้างบั้งไฟครับ เป็นบั้งไฟดอก นี่ครับเบิ่งน้ำกันครับนี่ ปะทุขึ้นอย่างอันนั้นเลยครับ นี่ครับเบิงครับเบิง นี่ครับ นี่คือเป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศบั้งไฟนะครับนี่คือเป็นบั้งที่สามครับ เป็นบั้งที่สาม นี่ครับ บั้งที่สามครับนี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับ ครับสวยงามดีครับพี่น้อง ครับ นี่ครับสวยงามขึ้นสูงครับนี่ครับบั้งที่สามครับ นี่ครับบ่บ่เสียชื่อเสียงครับพี่น้อง ครับ ไปเรื่อยๆเลย นี่ครับ ตอนนี้ก็มาชมกันต่อครับเป็นบั้งที่สี่ครับ บั้งที่สี่ อ๋อ อ่อนลงอ่อนลงอ้าว นี่ครับนี่ครับหลังจากอ่อนลงก็ขึ้นไม้ครับอ่อนลงแล้วก็ขึ้นไม้ครับ นี่ครับเป็นภาพที่สวยงามอีหลีครับพี่น้อง ครับภาพสวยงามเป็นบั้งไฟดอกที่มีความสวยงามอีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ ครับนี่ครับขึ้นแบบสุดยอดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบั้งที่สี่ก็จัดอยู่ในว่าใส่ได้ครับพี่น้องก็ขึ้น ก็ขึ้น ขึ้นแบบสวยแบบงามครับ นี่ครับผ่านไปดีครับ นี่ครับก็มาเบิงมาชม มาเบิงมาชมมาดูกันต่อครับพี่น้อง เป็นบั้งที่ห้าครับ เป็นบั้งที่ห้า นี่ครับมาเบิงนำกันว่าจะขึ้นสวยงาม ส่ำใดครับ นี่ครับ ก็พุ่งขึ้นแบบสวยงามครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับสุดยอดนะครับโอ้แน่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  แน่แน่ นี่ครับบั้งที่ห้าครับบั้งที่ห้าแห้งขึ้นแบบสวยงามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับปึ๊ดปึ๊ดเลยครับโอ้ยนี่ครับ นี่สุดยอดในการเฮ็ดบั้งไฟครับพี่น้อง นี่ครับผ่านไปบั้งที่ห้าครับเดี๋ยวรอบั้งที่หกครับ นี่ครับก็มาเบิ่งกันต่อเป็นบั้งที่หกครับ บั้งที่หกก็มาลุ้นมากันครับ ว่าจะขึ้นแบบ สวยแบบงามส่ำใดครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มปะทุแล้ว ครับก็จะเริ่มแห้งขึ้นเรื่อยแห้งขึ้นเรื่อยครับ นี่ครับ สำหรับบั้งไฟบั้งนี่ก็จะ ก็จะเริ่มค่อยขึ้นค่อยขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ขึ้น ค่อยๆขยับขึ้นไปตามลำดับครับนี่ครับ นี่ครับ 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 นี่ครับก็ผ่านไปเป็นบั้งที่หกครับ นี่ครับก็มาปิดท้ายด้วยบั้งครับ บั้งบั้งที่เจ็ด มาเบิ่งนำกันครับว่าจะมีความสวยงามก็ขึ้น สูงส่ำใดครับ
บังเนี่ยผมบ่ไปลองถึงเลย บังพยานเราดัง อ้าวแค่นี้มันก็แห้งเป็นจำด้วยกัน
นี่ครับ บั้งไฟบั้งนี้แห้งขึ้นแบบสวยงามเลยครับ นี่ครับ บั้งสุดท้ายนี่แห้งขึ้นแบบสวยงามเลยครับขึ้นแบบฟึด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 เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นดีขนาดเลย ลาโคลา นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นว่าบั้งสุดท้ายครับบั้งสุดท้ายก็ขึ้นแบบสวยงามเลยครับ ก็เป็นนั้นว่าผมขอจบคลิปในการเบิ่งการจูดบั้งไฟดอกครับในมื้อออกพรรษาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็พ้อกันปีหน้าครับปีหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดบรรยากาศแบบนี้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ